สวัสดีครับ MC มีฟอร์ดครับมีข่าวสารเรื่องของกีฬาฟุตบอลมาฝากครับถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับสวัสดแคทโดยตรงก็ตามนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมฟุตบอลที่ในระดับเยาวชนนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครราชสีมามาอย่างยาวนานนะครับนั่นคือทีมฟุตบอลของโรงเรียนกีฬาราชสีมาวิทยาลัยนั่นเองนะครับซึ่งมันมีประเด็นร้อนนะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับแล้วพอผมเพิ่งมาเห็นข่าวเมื่อเช้านะครับจากเพจประชาสัมพันธ์ กีฬาฟุตบอโลโรงเรียนรัชสมัยวิทยาลัยครับได้โพสต์ประกาศไว้ว่าด้วยทีมฟุตบอโลโรงเรียนรัชสมัยวิทยาลัยทุ่นอายุไม่เกิน14ปีนะได้ผ่านเข้าสู่รอบ32ทีมนะครับในการแข่งขันฟุตบอลกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา2566ประเภททั่วไปซึ่ง มีโปรแกรมแข่งขันในวันพุทธที่30สิงหาคม2566คือวันพรุ่งนี้บ่าย2โมงนะครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีแต่เนื่องจากทีมฟุตบอลโรงเรียนรัชบายวิทยาลัยรุ่นอายุไม่เกิน14ปีติดปัญหาบางประการจึงไม่สามารถไปดำเนินการแข่งขันในวันและเวลาดังกล่าวได้โพ้ตของเพจพิจารณัภั์ฟุตบอลโรงเรียนรัชบายวิทยาลัยก็ขึ้นไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็สร้างความ อยากรู้นะครับถึงเหตุผลในการที่จะไม่ไปแข่งนะครับในการหอดตัวนี้นะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายครับทั้งผู้ปกครองเองสิทธิ์เก่าเองหรือว่าคนที่ติดตามข่าวสารกีฬาฟุตบอลในในจังหวัดนครศรีมานะครับก็ไปในทิศทางเดียวกันว่าคือสงสารน้องๆน,นะครับที่ไม่มีโอกาสไปไปแสดงฝีเท้าอะไรประมาณนี้นะครับก็หลักๆทีเป็นประมาณนี้นะครับคราวนี้เมื่อวันนี้นะครับเมื่อช่วงบ่าย ก็มีคอมเมนต์นะครับจากเพจเองนะครับถือเกี่ยวกับเรื่องเหตุผลก็คอมเมนต์ไว้แบบนี้ครับเนื่องจากการแข่งขันในแต่ละแมตช์เนี่ยต้องวางแผนและเตรียมความพร้อมก่อนล่วงหน้าในหลายๆเรื่องเช่นการทําเรื่องจองรถการเบิกจ่ายค่าน้ำมันการขอเวลาเรียนการจองที่พักพนักง,งานขับรถและที่สําคัญคือการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาการเจ็บป่วยความฟิตระบบทีมที่ต้องฝึกซ้อมร่วมกันนะครับซึ่ง มีเด็กที่แยกฝึกซ้อมอยู่ตามแคมี์ต่างๆนะของแคมป์ต่างๆนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนที่โรงเรียนก็ฝึกซ้อมอยู่ด้วยนะครับแต่ทางโค้ชของเด็กที่อยู่ที่แคมป์ไม่ให้ความร่วมมือในการให้เด็กมาฝึกซ้อม่วกกว่าทางโรงเรียนตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับโดยเลื่อนวันไป3ครั้งจนเหลือวันที่เตรียมทีมแค่วันเดียวตามกฎของรายการกรมพลศึกษาถ้าหากนักกีฬาของแต่ละทีมไม่มาทําการแข่งขัน โดยไม่แจ้งให้ฝ่ายตัดการแข่งขันทราบร่วงหน้านะครับหรือในแต่ละแมตช์มาน้อยกว่า15คนจะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน2ปีซึ่งทางโรเียได้ข้อสรุปว่าคือทีมไม่พร้อมจึงไม่จะเป็นจึงจะเป็นต้องทำเรื่องถอนทีมเพื่อรักษาสิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งต่อไปครับก็หมายถึงว่าเหตุผลที่ต้องถอนทีมไม่ไปแข่งขันในรอบถ่ายทีสองทีมเนี่ยเพราะไม่มีตัวนะครับเพราะว่าตัวที่ไปซ้อมอยู่กับแคลดี้มีต่าง ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการส่งนักฟุตบอลเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมและก็กลัวว่าถึงเวลาวัาานทแข่งจริงๆจะจะไปกันไม่ครบและถูกตัดสิทธิ์จะสองปีอันนี้คือความความเสียหายที่เกิดขึ้นอันนี้ในแง่ของของเพจนะของทีมโรงเรียนเขาแต่ว่าในเรื่องต่างๆที่มันสามารถทําล่วงหน้าได้ทั้งเรื่องการจองรถการเบิกจ่ายค่าน้ำมันอ่าการขอเวลาเรียนเนี่ยคือเรามีรายชื่นอนักฟุตบอลอยู่แล้วอ่ะเรื่องการขอเวลาเรียนเนี่การจองที่พักรวมถึง พราะกนการขับรถอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่จัดการได้อยู่แล้วนะครับก่อนล่วงหน้าด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องมารอใกล้วันแต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับเป็นเรื่องของการาตัวนักกีฬาเนี่ยไม่ได้มาซ้อมด้วยกันอันนี้นก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ส่งผลต่อทีมค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ว่าล่าสุดผมได้เช็คข่าวกับผู้ใหญ่ในจังหวัดท่านหนึ่งนะครับก็ไบอกแล้วกันว่าเป็น,เป,นเป็นพอคลริมี่ นะครับของทีมสวัสดแคมป์นั่นคือซาโตชิจอโอคอาพึกพนาเวศนะครับก็ได้มีการเรียกส่วนเกี่ยวข้องเข้าประคุยกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้นะครับว่าก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะครับระหว่างทีมรัศสีมาเองก็ดีกับทีมแคมป์อะคาเดมี่ต่างๆก็ดีที่มีในวันยูสิบสี่ของราศสีมาสังกัดอยู่นะครับจริงๆผมว่าอะคาเดมี่เขาไม่มีปัญหาหรอกเขาจะปล่อยได้นะครับแต่ว่าเรื่องของการสื่อสารการ การาพูดคุยเนี่ยอาจจะคาดเคลื่อนหรือว่าไม่เข้าใจกันตรงไหนนะครับเลยทาใหเ้เกิดความเข้าใจผิดว่ามันจะไม่ส่งคนให้จะไม่ส่งนักฟุตบอลให้หรือว่าจะไม่ให้ตัวนักฟุตบอลมาซ้อมกับทีมโรงเรียนเลยเพื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันส่งผลต่อทีมโรงเรียนชัดเจนนะครับแต่ผมเชื่อว่าทางแคมป์เองเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้มีแค่เด็กโรงเรียนรัศมีมาเลยเดียวนึกออกไหมคือเขาก็ถ้ามีโรงเรียนอื่นๆเยอะแยะหรือว่าเด็กตามท้องถิ่นทั่วๆไปที่ไม่ได้สังกัดโรงเรียนรัศมีมามันก็มีอยู่ในแคมป์อยู่แล้วนะครับผมว่ารัศมีมาก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในในแคมป์นะครับคราวนี้ทางเพจเนี่ยทางทางพอดีผมคอนแทคกับทางเพจโคราชยุทธศิริอารอยู่แล้วนะครับก็เลยติดต่อไปที่สจโจ้นะครับก็ได้รับคกตอบประมาณบ่ายสามครึ่งนี่แหละว่าเหตุผลในการที่ จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันต่อเนี่ยนะครับมันมัน,ม,นมันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจของน้องๆเหมือนกันนะครับก็เลยน่าจะลงเอยนะครับโดยข้อเอ่อให้ข้อสรุปได้ข้อสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับทีมโรงเรียนรัชศีมานะครับกับแคมป์คาเดมีต่างๆของไดจังจหวัดนครรัชสีมาเนี่ยก็ได้มีการทําความเข้าใจกันนะครับปรับความเข้าใจกันใหม่แล้วนะครับแล้วก็ขอันขกับวยกันไปนะครับเป็นเรื่องที่ผ่านมานะครับรวมถึง จำนวนนักเตะที่จะเข้าร่วมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บหรือป่วยเนี่ยแต่ยืนยันว่า,าสมครบตามจํานวนนะครับแล้วก็มีคุณภาพอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าคือเอาจริงนะอายุสิบสี่อ่ะคือมันมันไม่มีใครที่มันเป็นเป็นตัวแบบหรอกครับมันจะได้กันด้วยระบบทีมซะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าน้องยังอายุแค่สิบสี่ครับมันมันยังไม่สามารถจะจะเฉิดอายุอ อายุ14แต่จริงๆเล่นอยู่19แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าในบ้านเรามันยังไม่ไปเบอร์ขนาดนั้นนะครับก็เข้าใจได้นะครับส่วนเรื่องการฝึกซ้อมนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทุกคนก็เคยฝึกซ้อมร่วมกันมาแล้วรวมถึงมีแมตช์แข่งขันร่วมกันมาแล้วนะครับรูปแบบของการเล่นมันก็คงจะไม่แตกต่างไปจากนี้มากนักนะครับแล้วก็เป้าหมายที่วางไว้ก็คือ,อยังเป็นแชมป์ของรายการนี้อยู่นะนรับอันนี้คือข้อสรุปนะครับที่ทางสอดทางผออโจ นะครับองค์การพิพนาเวทได้เรียกทางทีมราชสีมากับแคมแคานดมี่เนี่ยนะครับมาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกนะครับแล้วก็ยังยืนยันครับว่ายืนยันว่าจะส่งทีมเข้ารา่วมการแข่งขันตามโปรแกรมแน่นอนนะครับซึ่งทีมโรงเรียนราชสีมาเนี่ยจะลงสนามพบกับทีมโรงเรียนท่านดงรังวิทยาคารน,นะครับในวันที่30พรุ่งนี้บ่าย2องโมงตรงที่สนาะมเฉลิมเกียรติคลอง6ออำเภอธัญ,ญบุรีจังหวัดปทุมธานี มีถ่ายทอดสดด้วยนะครับทางเพจกล้องมีเดียนะครับอ่ะไหนไหนมันเป็นไวรัลไหนไหนเป็นที่สนใจแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าล้วว่าแข่งต่อแน่นอนอย่าลืมเปิดเพจแล้วก็ไปเชร์กันให้น้องๆมีกําลังใจกันนะครับอ่ะยินมาฝากประมาณนี้สําหรับข่าวคือตอนแรกว่าจะว่าโอเคว่าจะปล่อยผ่านเนี่ยเพราะเคียงกันได้แล้วแต่ว่าคือด้วยความที่เิงก็เป็นเด็กรัศมีมาเก่าเป็นศิษย์เก่านะครับก็เลยอยากจะ ทราบเรื่องรายละเอียดหน่อยนะครับรวมถึงก็ได้รับความร่วมมือจากเพจโครา4ยิง่งในการหาข้อมูลมาให้นะครับก็เผื่อใครเดี๋ยวเดี๋ยวหัวข้อเนี้ยทางเพจคงลงข้อมูลแหละคงลงรายละเอียดแบบย่อยๆเลยนะครับแต่ว่าผมเนี้ยสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ